ทรายสองกองรวมกับทรายสองกองเท่ากับเท่าไรครู เท่ากับ สี่กองผิดเท่ากับเท่าไรเท่ากับหนึ่งกองแต่เติบเติบอ๋อ กูยอมรับอย่าของกูนายไอ้เป็นที่หนึ่งเลยมัน ข้อต่อไป ครับ ครูจะถามเธอว่า <coughs> ครับโยเจ้ยๆนะ ครูจะถามเธอว่า ประเทศอะไร ที่รวยที่สุดในโลกนี้ ประเทศที่รวยที่สุด ประเทศไทยครับ ประเทศไทยครับเพราะอะไร เพราะประเทศไทยมีเจดีย์ทองคือพระธาตุนครศรีธรรมราช ถูกเก่งมากประเทศอะไรจนที่สุด ประเทศที่จนประเทศอะไรที่ จน ประเทศจีนครับ เพราะอะไรเพราะสระอีถูกเอาออกถูกออก เช่นบทเรียนตัวอัน มันนี่ว่านั่นเก๊กันนะกูกับกูห้าเลือดเนี่ยแถวพรหมมาตุ้มจะลาที่ตาย กูกับแน่จริงตายปะนะนั่นเก๊กับกูว่า ถ้าครูตายโต๊ะเก๊กู10 ที3 ทีถ้าครูตายพิษกูเก๊ครู3 ทีตกลง ตายมา กูตามมา นนใจหนึ่ง ป้านนาคร ป้านจัง ป้านปัตตลุง แล้วตรงไปอยากแต่ว่าโดนใจนี้ไปได้ ไปหาดใหญ่ปิดไปน้อยไม่ไปไหนตั้งอยู่อันนี้ คอมลง ยิ้มจัดแนมไว้ต้องงง กูยิ้มก็ตายไปนะกันนี่ มันทำตาเลยมึงว่ากูตัวเก่ง เดี๋ยวกูเก่งตายโอ้มึงก็เล่นะ ป้าป้าลูกกูตาเรือวันนี้กูทำเตงอกันแล้ว ทำไงรู้เปล่าโลกเรือโอ้เอ็กซเรย์แล้วแล้ว อันนั้นขอเด่นเพราะเมียกูท้อง7 เดือนกูว่าถ้าลูกปีข้านกูทำแตงอไปถึงเอ็กซเรย์หมอบอกว่ายังเค้นใจอยู่ข้าง ปีการเลยไม่เปลือแล้วเค้นใจ พอมืออย่างตรงกันโอ้ รวยได้แล้วกุมเหลือนัดแล้วปีนี้แล้ว พูดทำเหลือว่าเพียกุลบาลครับแต่ทางไปบ้านเมืองเว้นพอดกว้างทางของเทียมเขา หูพอด อันนี้ว่าแต่กว้างทางอยู่อันหูว่าพอดกว้างทางว่าแต่พอดนั่นหูเปลือกเปล่าเลย อมปลื้อแล้วเนี่ยกู คนลำเลือนัดนะเดือนนั้น ปากันว่าป้า มึงไปมั่งนะบ้านกู กูให้ของดีเลย แต่ว่าเนี่ยไปเดินให้ดีนะ จอย โอ้ เด็กบ้านกู เด็กสาวๆ ใส่กางเกงในตัวเดียวแต่เดินหน้าบ้าน โอ้ แล้วไม่ได้กันงาม ไม่เป็นไรเลย นุ่งกางเกงยีนไว้นอก แล้วใส่เสื้อยืดไว้นอก เห็นว่าใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วปี้ไหนแกใส่ทีสี่ตัวหรอ โห ปี้แล้วกูบ่ มาคนแล้วกูจ้ากู <laughs> ข้อต่อไป กูถามไงไอ้นี่ กูถามอะไรเอ้ย สูงเทียมฟ้าเวลาแกงต้องขุด สูงเทียมฟ้าเวลาแกงต้องขุด โน่ไอ ผิด แลได้ สูงเทียมฟ้าคือขี้เบก เวลาแกงต้องขุดขี้มิ้น แหม คุณนึกว่าอย่างเดียวกัน ก้มลง มึงอะเนี่ย อ๋อ ไอ้โตกันยับหนากันแล้วนั่นมานั่น